ถามไวใครตอบให้บอกหมวดไหม
หมวดนี้มองนี่วันนี้
เมืองหลวง
โอเค
โอ้กู โอ้แล้วแฮงด้วย
เฮ้ย
ข้อหนึ่งเกาหลีใต้
โซ
โซ
มาเลยยิ้มกิ่มเลยนะ
เรื่องที่ไม่เก่งที่สุดในโลกแล้วอะ
ฮะ
สองอิตาลี
โรม
ลม เฮ้ย
มาเลย
ข้อที่สามอินเดีย
เดลี
นิวเดลี
นิวเดลี
เดลีมันเมืองเก่ามันคือนิวเดลี
แต่นิวออกในหัว
แต่เดลี
แต่เดลีออกมาในปาก
สี่สิงคโปร์
สิงคโปร์
สิงคโปร์
Yeah come on come on
เฮ้ยแค่ สิงคโปร์ยังไม่ทันมันเลย
come on come on baby baby
ข้อห้าฟิลิปปินส์
มาลากา
มานิลา
มันนี่เหรอไม่ใช่มาลากา
แฟนเก่าลูกครึ่งฟิลิปปินส์ครับ
แฟนเก่าคนที่46ใช่ป่ะ
กูเปลี่ยนแฟนบ่อยไปปั๊บกูอายุ39 38กูมีแฟนก่อนออกมาจากท้องแม่เลย
ข้อที่หกเวียดนาม
โฮจิมินห์ซิตี้
ฮานอย
สเปน
สเป
มาดริด
นภาพแรกกูคืออะไรรู้ป่ะแกวัวกระทิง แม่ง
อังกฤษ
ลอนดอนโอ้โห
ลอนดอน
ไม่มีอะไรสนุกเท่านี้เลย yes
อเมริกา
นิวยอร์กเอ้ยไม่ใช่แป๊บนึงนะไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เหรอแมนฮัตตัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอเพนตากอน
White House White House แป๊บนึงนะ
ไอเหี้ยทำไมมันหายไปจากหัววะ
เฮ้ยเดี๋ยวแปลกมากเดี๋ยวนะ
วอชิงตันดีซี
ลืมเลยอ่ะอเมริกาด้วยนะ
ใช่ใช่
แปลกเนาะ
ข้อ10บราซิล
กรุงเทพอ่ะไม่ใช่
ริโอเดจาเนโร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไงอีกเมืองหนึ่งริโอไม่ใช่
นึงนะสองพยางค์แป๊บนึงนะ
เอาใบไหมเอาใบไหม
ไม่แป๊บนึงกูนึกออกสองพยางค์ถูกป่ะกี่พยางค์ ริวัลโดโรนัลโด
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่รู้อ่ะยอม
ไม่รู้ยอม
บราซิเลีย
บราซิเลียไงมึงเคยตอบในMNK Squad
เหรอ อ๋อว่า
แต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้ผมอ่อนอยู่แล้ว
7พี่ปิ๊บ2ตอบไปได้1ครับ
เอ๊ะทำไมไม่ค่อยชอบเลขสกอร์นี้เลยวะ7-2
70อันนั้นมันยังมีอะไรเด้งแวบๆเด้งๆป่ะ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ล่าสุดลิเวอร์พูลแพ้เท่าไหร่นะ
ครับ